ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกาโร่ เอส เอส อาร์ บวกกันนะครับ วันนี้รีบสุ่มหน่อยนะ เพราะว่าเพื่อนผมมันอยากสุ่มนะครับ แล้วมันสุ่มให้ในคลิปนี้ แล้วก็มันรีบกลับบ้านนะครับ เพราะว่าสุ่มกันที่โรงเรียนนะครับผม มันรีบกลับบ้านแล้วเลยรีบสุ่มแบบสุ่มๆให้มันเสร็จไปเลยนะ เราผมจะสุ่มแค่ร้อยแปดสิบใบนะสำหรับกาโร่นะครับผม ไม่ไม่คิดจะเอา part สองนะ ไอ ดี นี้ไม่มีร่างแรกด้วยนะ ต้องสุ่มไม่ได้ร่างแรกด้วยไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับผม ถ้าออกก็ออกตัวเดียวนะ อย่าออกเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันบังเอิญได้ลูกแก้วสองลูกได้ทำ part สองเลยก็ดีนะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับร้อยแปดสิบใบยังไงก็ไม่ได้นะครับผม ถ้าคุณไม่ดวงดีจริงๆนะครับ ซึ่งผมแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะ ไอคนเนี้ยแบบสุ่มแค่ร้อยแปดสิบใบได้ part สองอะยากมากๆเลยนะครับผม ผมตอนนี้ยังไม่ได้สีทองเลยนะครับผมเกลือแบบจะจัดนี่ไงสีทองอันแรกได้หิน ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเราขาดหินอยู่ แต่ได้หินมาอันเดียวแล้วก็เก็บจากการันตีมันก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าการันตีให้สามนะครับ แล้วก็สุ่มได้หนึ่งนะครับผมแค่นี้มันก็พอแล้วก็ไม่ต้องออกอีกนะครับ ออกลูกแก้วมาเลยสองลูกนะครับ แล้วก็กาโร่ร่างแรกหนึ่งตัวนะครับ จะได้ทำ part สองเลย แต่ก็คงไม่ออกนะครับผม กดสุ่มกันแบบรัวๆนะวันนี้เพื่อนผมสุ่มให้นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูนะตอนมันสุ่มให้ ก็ดูนิดนึงอะแต่ว่าผมก็ปล่อยมันสุ่มไปนะครับผม แล้วก็ได้กาโร่ร่างแรกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พลังก็เด้งขึ้นมา โอ้โห พลังเด้งมาสามหมื่นเลยเหรอโอ้เยอะนะ เยอะนะ ได้กาโร่พลังเด้งเยอะเลย ได้กาโร่ร่างแรกมาพลังเด้งสามหมื่นอะยังไม่ได้อัพเลยเลย มาครับ สุ่มกันแบบรัวๆกันต่อเลย สุ่มแบบไม่ต้องพักครับผม สุ่มแบบรัวๆเลยครับ มารอบนี้ก็กดข้ามเหมือนเดิมนะครับ สุ่มกันไปแบบรัวๆนะครับผม รัวๆเลย สุ่มอีก อ่า ต้องสุ่มอีกกี่ใบวะ อีกห้าสิบใบป่ะ น่าจะต้องสุ่มอีกห้าสิบใบนะครับผม เพราะว่าตอนแรกเราเริ่มด้วยสองร้อยแปดสิบเก้าใบป่ะ นี่ไงได้หินมาอีกละ เพื่อ ถือว่าเป็นการเก็บเอาไว้ให้ตัวอื่นแล้วกัน แต่ว่าตอนสุ่มตัวอื่นแม่งก็ได้หินอีก แล้วก็ได้กาโร่มาอีกหนึ่งตัว ผมบอกเลยเอาตัวเดียวก็พอ ไม่ต้องมาเยอะก็ได้กาโร่อะ เออ แต่ว่าก็โอเคก็เอามาทำกาโร่สามดาวมันก็น่าจะได้พลังขึ้นมาอยู่นะครับผม ในไอตัว figure เออ แต่ได้ลูกแก้วมากกว่านะครับ สุ่มยังไม่ได้ลูกแก้วเลยนะ สุ่มมาไหนยังไม่ได้ลูกแก้วเลยนะตอนนี้ มาครับผม ขอลองแบบไม่กดข้ามสักทีนึงครับผม แล้วก็เกลือไปครับผม เรียบร้อย สีม่วงสองอันป่ะเมื่อกี้ ตัวอะไรวะ ตัวนี้ตัวอะไร ปลาหมึก โอเค ได้ปลาหมึกนะ เออ แล้วก็คลิปนี้ผมทำ ผมอัดในโทรศัพท์นะ คลิปก่อนอัดในคอมมีปัญหานิดนึง ผมก็ยังไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ ผมก็เลยลองมาอัดในโทรศัพท์ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ แต่เอาตรงนะอัดในโทรศัพท์นี่ภาพแม่งสวยกว่าในคอมอีกนะ เพราะในคอมมันใช้โปรแกรมจำลองนะภาพเลยไม่ค่อยสวย บางทีถ้าเกมวันพันแมนผมคงอัดในโทรศัพท์เลยนะครับผมทำเกมวันพันนะ เดี๋ยวขอรับการันตีนะครับผม ไม่ได้ลูกแก้วเลยสักลูกนะครับร้อยแปดสิบใบ เกลือจะจัดนะครับผมกาโร่นี่คือเป็นตัวที่เกลือที่สุดแล้วนะครับผมเป็นตัวแรกที่ผมสุ่มแล้วไม่ได้ลูกแก้วเลยแม้แต่ลูกเดียวนะ มาครับผมกาโร่ร่างแรก เราจะต้องพัฒนามัน กด เอ้ย อ๋อกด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 ผิดอันนะกดผิดอันจะกดอันนี้นี่หว่า โหพลังเด้งมาเก้าพัน เก้าพัน เก้าพันเลย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ก็เยอะนะรวมๆกันก็ได้ สองหมื่นกว่านะครับผมสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปดได้นะ แล้วก็ผสานเลยครับผม กลายเป็นกาโร่ระดับ เอส เอส อาร์ บวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับกาโร่ร่างหัวแดงนะไม่ได้ย้อมแมวด้วยนะครับตัวนี้ อย่างเท่ กาโร่ร่างนี้เท่จัดจัด อ่ะอยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ อยู่ไหนวะกาโร่ หากาโร่ไม่เจอผม อ้าว กาโร่ร่างสองอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวออกเข้าใหม่นี่ไงตรงนี้ เอ้ยสองดาวเลยวะ เดี๋ยวต้องดันขึ้นกรอบแดงนะครับผม มาตรงศูนย์ฝึกโอ้โหเต็มเลยป่ะ เอาปลดตัวไหนออกดี ปลดตัวไหนออกดีวะ ไอ ดี นี้ไม่มีการ์ดรีด้วยไง จะเอาเป็นหน้ากากหวานออกนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นคลิปรีวิวนะผมขออนุญาตไปฟาร์มก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ